ไปคันตัวนี้จุน้ำเลยนะ
แม่น
โอ้ มืด
มาทีหลัง
โอ้ เหยื่อหมด
โอ้
แน่นอนเลยล่ะ
ถึงซี่ต้องศึกษาแล้วเนี่ย
ต้องศึกษาแล้ว
ต้องศึกษา ต้องศึกษา บ่ได้ นั่งเฝ้ากันตั้งเครื่องมือ ปลาบ่กินน่ะ โอ้ โอ้ แล่นจังไห้ล่ะ โอ้ ตัวใหญ่นำ โอ้ ตะเพียน เพียนใหญ่ เออ โอ้ มาโลดอ่ะ โอ้ เปียงมืดจังไห้วะ โอ้ เอา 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 เอาครับ พอละ โอ้ บักใหญ่เลย
น่ะ เห็นไหม บอกแล้วไงว่าจะดึงปลาให้ดู
โอ้ ปลามักกินคันน้อย ซื้อคันน้อยมาเยอะดีกว่า
เดี๋ยวเก็บไปกลับบ้าน บ้านได้แล้ว
เหยื่อก็ดี โยนปั๊บได้ปลาทุกวันเลย โยนปุ๊บได้ปลาเลย
เอาปลากิน
เหยื่อดี เหยื่อดี เอาตัวอย่างตะลามก่อน บ่
เอากินแม่ ต้องกินพร้อม
<laughs> ตะลามนี่
อย่างเขาเหมือนกัดไฟกันเขา
คนไล่เล่นลงน้ำก่อน
เล่นห่างผูกโทษกันเป็นแถวเลยสัว มาเพื่ออะไรละวัน แม่นมาตาพงที่นำออกมาได้เนี่ย
นำออกมาแล้ว
มันนำออกมา โอ้ มันได้กินข้าวนำเด้ มายังได้กับข้าวมาให้มัน
ว้าว สั้นรอตาพงครับ ตาพงก็บอกมาเมื่อเนี้ย
ไป ไป
ไปเม่ ไปเร็ว
ตายดิมึงอะ ขับตังสี่ตังห้าวะ
สองข้างอะ ไปเม่
นี่นะ คำอีค่อยอยู่พวกนี้ คือตัวเดียวนี่นะ ต้องใส่เดือนลงกินปั๊บ
ตัวเดียวแล้วเลย
เออ ดีกัน ตัวเดียวก็ทีแล้วเลยเลย
มาสเต็ปเดียวกันเลยบ่
รับแขกเลยบ่ เออ รับแขกตัวเดียว แล้วก็นั่งเบิดมื้อ
โอ้ คุ้มแล้วนะ มาแป๊บเดียวอ่ะ
เออ เมื่อก่อนหมอมาเบิดเดียวกันได้ ตะเพียนบักใหญ่กว่าเมื่อก่อนแล้วนะ
มันบ่ 6 ขีดมันตินะ 6 ขีด 7 ขีดมันติ
ก็เลยเอามาตก มันมีบ่อน้อง ก็ใส่มัดเบ็ดสองตัวแล้วก็ใส่ทุ่นหลอกตกหน้าดิน ก็เลิกงานก็จะไปตกอยู่นั่นเนี่ย มันกินปั๊บก็เลยขึ้นมานี่ติดนี่เลย เรียบร้อย กลับบ้านค่ำทุกวันเลยตอนนี้
มีหมู่แล้ว จะสนใจวะ